สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางหลวงพ่อเดิมวันนี้ได้มารีวิว มีดเล่มนี้ เป็นมีดอีโต้หลวงพ่อเดิมยุคต้น ด้ามไม้ฝักไม้ ความยาวเฉพาะใบ 7 นิ้วครึ่ง ยาวรวมด้ามและฝัก 12 นิ้วนะคะ สวยเก่าสมบูรณ์แบบโบราณนะคะ ปลายด้ามหุ้มด้วยเหล็กนะคะ จานสนิมขึ้นตามกาลเวลานะคะ จานตรงกลั่น ฝักรัดหวายใหม่นะคะ ชมใบมีดข้างในค่ะ ใบมีดเป็นเหล็กดำนะคะ ตอกอักขระไว้ชัดเจน ทั้งจานยันไว้ชัดเจน เต็มใบมีดทั้งสองด้านนะคะ เก่าเดิมๆนะคะ ด้านนี้ก็จะตอกลายน่องสิง และจานอักขระไว้ แล้วก็ตอกเป็นตัวช้างไว้นะคะด้านนี้ มีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นทรงโบราณนะคะ จานอักขระไว้ชัดเจน จานยันไว้ชัดเจนนะคะ อักขระเต็มใบทั้งสองด้าน สวยเก่าสมบูรณ์ มีดอีโต้ยุคต้นหลวงพ่อเดิม ขนาดความยาวเฉพาะใบ 7 นิ้วครึ่ง ยาวรวมด้ามและฝัก 12 นิ้วนะคะ กลั่นแน่นแห้ง จานตรงกันสนิมขึ้นตามกาลเวลานะคะ จานยันไว้ชัดเจน ตอกอักขระไว้ เต็มใบนะคะ ด้านนี้ทั้งสองด้านเลย ใครที่ผ่านเข้ามาชมรีวิวนี้ สนใจมีดอีโต้หลวงพ่อเดิมยุคต้น ทรงโบราณนะคะ ก็แอดไลน์มาได้ หรือโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ ที่ 0926629665 รุจิการนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใบมีดคมนะคะ ใบมีด ได้ถูกใช้งานแล้ว
ไอ้ขี้วะแบบเนี้ย
แต่ใบมีด ใช้เหล็กดำนะคะ สนิม กิน ได้น้อยมาก สนใจก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลย หรือแอดไลน์มาได้ที่ 0926629665 รุจิการค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ รุจิการเครื่องรางหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ
หลบหน่อยจ้า